กับผู้ป่วยยืนยันก็ อยู่อันดับสามนะครับสำหรับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เพื่อติดตามสถานการณ์และป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เพื่อติดตามสถานการณ์และป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายเลิศบุตรกองทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายทวีจงประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชำนาญชื่นตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายเจนเจตเจนนาวิน ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด นายสนองดลประสิทธิ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่เข้าร่วม ที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า และติดตามผลการดำเนินงานตามมาตรการภายใต้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัด สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า หนึ่ง มาตรการป้องกันและควบคุมโรค สอง มาตรการการบำบัดรักษา สาม มาตรการสร้างการรับรู้และให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชน สี่ มาตรการเยียวยาและฟื้นฟู ห้า มาตรการควบคุมราคาสินค้าและป้องกันการกักตุนสินค้า หก มาตรการการบังคับใช้กฎหมาย เจ็ด มาตรการบริหารจัดการ และในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เน้นย้ำและสั่งการในที่ประชุมดังนี้ หนึ่ง สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในวันนี้เกิดจากผลการปฏิบัติย้อนหลัง เจ็ดถึงสิบสี่ วันของห้วงเวลาที่ผ่านมาฉะนั้นขอให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคทุกระดับ กำชับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ตลอดจนประชาชน อย่าหย่อนพฤติกรรม เพื่อให้การควบคุมโรคทั้งประเทศสัมฤทธิ์ผลโดยเร็ว สอง การแก้ไขปัญหาโดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะจะทำให้การแก้ไขปัญหาเข้าลักษณะเกาให้ถูกที่คัน จึงขอให้นายอำเภอทุกอำเภอได้กำชับการบันทึกข้อมูลผ่านระบบไทย คิว เอ็ม ของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ให้ดำเนินการอย่างครบถ้วน ทันตามเวลาที่กำหนด เสร็จแล้วที่ทำการปกครองจังหวัดจะเชื่อมต่อข้อมูลไปยังส่วนราชการต่างๆ ที่มีงบประมาณและหน้าที่ นายอำเภอจะต้องคอยกำกับติดตามว่าคนของตัวเองได้รับการช่วยเหลือครบถ้วนหรือยัง สาม การสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากเคหสถานไปยังที่สาธารณะต่างๆ หากพบเห็นใครหย่อนพฤติกรรม คือละเลยไม่ใส่ใจ ขอให้ช่วยกันตักเตือน ให้พึงปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตใหม่ โดยเฉพาะตำรวจในฐานะเจ้าพนักงานควบคุมโรค ต้องเข้มงวด นายอำเภอให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน แจ้งผ่านหอกระจายข่าวทุกครั้ง สี่ ในขณะที่สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ยังไม่ยุติ ยังมีภัยแทรกซ้อนเข้ามาซ้ำเติม เช่น วาตภัย อัคคีภัย ภัยแล้ง ภัยจากโจรผู้ร้าย การหลอกลวงผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นต้น ขอให้ผู้ที่มีหน้าที่ทุกระดับได้เข้าระงับภัยช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในทันที อย่าให้มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราทอดทิ้งประชาชนโดยเด็ดขาด
พฤษภาคมนะครับ เป็นข้อมูลจำนวนเดินทางผู้ที่เดินทางเข้าในหมู่บ้านชุมชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้รวมทั้งหมดนะครับซึ่งปกครองจังหวัดแปดสิ้นเก้าร้อยสามสิบเก้าราย ซึ่งพ้นระยะกักตัว สิบสี่ วันทั้งหมดแล้วนะครับ ในกลุ่มที่จังหวัดภูเก็ตจะรวมอยู่ในกลุ่มที่เจ็ด
ความเคารพ ถวายความเคารพ
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดรับมอบเครื่องมือแพทย์พระราชทานสำหรับดูแลรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤต เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลา ชั้น สิบ ศูนย์มะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชลวิทย์เหลาทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหาร รับมอบเครื่องช่วยหายใจพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤต เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า เครื่องมือที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้เป็นเครื่องช่วยหายใจรุ่นเบนเน็ต แปดสี่ศูนย์ จำนวนหนึ่งเครื่อง มูลค่า แปดแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งเป็นเครื่องช่วยหายใจที่เหมาะสมสำหรับใช้ในผู้ป่วยวิกฤตทุกประเภท
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สามารถปรับเปลี่ยนค่าตัวแปรต่างๆต่อครั้งของการหายใจ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ตามความเหมาะสมของพยาธิสรีรวิทยา
ทั้งหมด ตรง
และกลวิธานของโรคปอด โดยเป็นเครื่องช่วยหายใจชนิดความดันควบคุมความดันหรือปริมาตร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงพระราชทานเครื่องมือทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลร้อยเอ็ด บุคลากรทางการแพทย์จังหวัดร้อยเอ็ด จะมุ่งมั่นปฏิบัติงานดูแลประชาชน และจะสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป ปัจจุบันโรงพยาบาลร้อยเอ็ดมีผู้ป่วยวิกฤต แปดสิบหก เตียง มีเครื่องช่วยหายใจรุ่นเบนเน็ต แปดสี่ศูนย์ จำนวน สิบสอง เครื่อง ซึ่งถือว่ายังขาดแคลนเครื่องช่วยหายใจอยู่ หากพระสงฆ์นิกรจะสืบสานพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สามารถร่วมสมทบทุนกองทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ได้ที่ บัญชีเงินบริจาคของโรงพยาบาล ธนาคารออมสินสาขาสี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ และ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดสืบไป
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ